เมื่อสักครู่ได้งานคู่นะครับ งานแบดของแก๊ปนะครับ สองงานสี่สิบแปดบาท ร้านแรกรับจากร้านดาร์กนะครับไอคอนสยามชั้นจีนะ ร้านที่สองนะครับ ขึ้นไปชั้นห้านะครับ ร้านชาชงดีนะครับ ลงชาชงดีชั้นห้านะครับ ที่แรกที่ไปส่งนะครับ คอนโดศุภาลัยพรีเมียร์ถนนสมเด็จเจ้าพระยาครับ แล้วก็ที่ที่สองนะครับ ไปส่งที่ โรงแรมบันยันทรีนะครับตรง ถนนสมเด็จเจ้าพระยาสิบเจ็ดนะครับ สองงานครับ สี่สิบแปดบาทนะครับผม เป็นงานของแก๊ปครับ ตกตัวละ ยี่สิบสี่บาทนะ ไปรับสองร้านส่งสองคอนโดนะครับผม ใช้งานคุ้มเลยครับ ใครที่คิดจะมาขับ ไรเดอร์นะครับ คิดดูให้ดีๆนะครับ ดูตัวอย่างผมเนี่ยครับสองงานสี่สิบแปดบาท รับสองล้านส่งสองที่ครับผม มันไม่ได้ไกลครับแต่มันก็น่าจะ ถ้าปกติ อย่างได้ไม่ได้ตัวละสามสิบหกบาทก็ยังดีครับ สองตัวก็เจ็ดสิบสองบาทเข้าไปแล้วครับ แต่นี่ แบทงานคู่ยัดงัดไส้มาให้เลยครับ สองตัวสี่สิบแปดบาท ตอนส่งงานเราก็ไม่รู้นะครับว่าตัวที่สองเป็นอะไรด้วย ลองเสี่ยงกดรับเข้าไปนะครับผม ดีนะครับอยู่ที่ถนนเดียวกันนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากครับผม ตอนนี้มานั่งรองานอยู่ชั้น บี สอง นะครับ นั่งบ่นไปเรื่อยครับ บ่นเรื่องรับสองที่ส่งสองที่ได้ สี่สิบแปด บาทครับผม
You're gone till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you.